สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจะหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่าย แนวทางวันที่สิบห้าจะเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะเดือนสิงหาจะมื้อนี้เป็นวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์เนาะเจอกันอีกทีคือวันจันทร์จะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาจ้า สำหรับผลมือวันที่สิบสี่สำหรับแนวทางฮั่งเส็งเสากับบ่ายได้เด่นโตเดียวกันเบิดเลยจ้ะ เสากับบ่ายเมื่อวานเลขชนเนาะสี่กับสาม สี่สามวิ่งลูดจะเศร้าบ่ายสำหรับเลขเด่นของเฮาจะเบิ้ลบ่มาโอ้โห แต่มาตัวหนึ่งนี่คือแบบว่าเด้งบนด่างกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับผลจะรอบเช้าออก เจ็ดแปดห้าล่างแปดสองพลาดไปจะแปดบนแปดล่างบนแปดห้า ล่างมาแปดสองเข้าไปอีก สำหรับรอบบ่ายจ้ะเก้าสามสองล่างสามห้าสำหรับรอบบ่ายกับสามบนสามล่างเบิ่งเข้ามาเนาะ ฮั่งเส็งช่วงนี้ สำหรับแนวทางของเรามารอบบ่ายเนาะ รอบบ่ายบนมาเก้าสามสองสำหรับสามสองจับคู่พลาดไปจ้ะโอ้โหจับให้แต่คู่สี่สองสำหรับสามสองบ่ได้จับให้จ้ะเพราะว่าเป็นตัวเก่าเนาะตัวเก่าของที่สิบสามจ้ะ วันที่สิบสามมารอบเช้าสองสามมื้อนี้มาสามสองบ่ได้จับให้เนาะตัวเก่าพอเลขกระจายเนาะก็เลยตัดออกไปสามสอง จับให้แต่คู่สี่สองนี่เช้ากับบ่ายสามสองบ่ได้จับให้เลยมาสามสองตัวเก่าอีกต่างหากเด้อ อ่าสำหรับรอบบ่ายของเฮา บนมาเด่นสามจะเด่นสามดูสามมาสำหรับหลักสามหานี่บ่พลาดจ้ะ บ่แม่นตัวเก่า ตัวเก่านี่บ่ค่อยอยากจับเด้อเลขต้องแต่ต้องเบิ่งแนวทางเด่นสามดูสามของเฮามาจ้า อ่าสำหรับแนวทางของเฮามารอบบ่ายจ้าสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของที่สิบสี่ สำหรับที่สิบห้าตามลุ้นกันต่อจ้า เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางฝากด้วยละกันเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆจ้าอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จากแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้าสำหรับแนวทางของแอดจอยนี่คือรับชมได้ผ่านทาง YouTube ได้สองทางเดียวจะโดยตรงเลยจะบ่มีกลุ่มบ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นเนาะ ถ้าสนใจแนวทางก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่ลงแนวทางใหม่ๆให้จ้า สำหรับแนวทางมื้อนี้ฮั่งเส็งรอบเช้าให้ศูนย์กับเก้าวิ่งรูดจะใช้วิ่งสะดุดสามัครถ้าชอบวิ่งรูดได้จ้ะ เว้าเป็นแบบเสียงเมื่อยๆเนาะพี่น้องเมื่อยจ้ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นี่โอ้โหเมื่อยคักแนวทางหลาย แนวทางรัฐบาลไทยก็ใกล้สิออกผลอีกเนาะแฮงเมื่อยคักกว่าเก่าอีก ขานคำนวณแนวทางแต่ละมื้อ สำหรับเด่นเก้าจับคู่มีตามนี้เลยจ้า สำหรับรอบบ่ายให้เด่นสองกับหนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เก้า แปด เอาสองหกหรือสองหนึ่งเดี๋ยวคู่เด่นรอบบ่ายละกันสองหนึ่ง สำหรับสองหกกระเด่นอยู่เด้อมันจะบริจับให้ จับให้หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งสี่ สำหรับโตเน้นรอบบ่ายมือนี้ขอเน้น หนึ่งสามกับหนึ่งหก สองห้าสองแปด รอบเศร้าเก้าแปดเก้าสอง ศูนย์เจ็ดกับศูนย์สาม โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของที่สิบห้าจะสำหรับแนวทางมือนี้ตามนี่เลยจ้ะมือนี้คอยมาปังปัง เด้งเด้งเต็มเต็มเศร้าบ่ายบนล่างละกันเนาะอาจารย์ได้กรับชมไว้เป็นแนวทางจากคนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจ้ามีตัวมักตัวชอบ คอยตามบ่มีตัวมักตัวชอบนี่ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะขอให้โชคดีกัน ทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า